Monte Cristo บ้านผีสิงที่เฮี้ยนที่สุดในออสเตรเลีย เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในปีคริสตศักราช 1885 ณ ชานเมืองจูนี่ ในรัฐนิวเซาท์เวลส์ ประเทศออสเตรเลีย เมื่อคริสโตเฟอร์ วิลเลียม ครอรี ผู้มั่งคั่ง ได้สร้างคฤหาสน์หลังนี้ขึ้น เพื่อเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จของเขาและครอบครัว คฤหาสน์มอนเตคริสโต กลายเป็นศูนย์กลางของสังคมชั้นสูงในยุคนั้น เต็มไปด้วยงานเลี้ยงหรูหราและเสียงหัวเราะ ทว่า เบื้องหลังความเจิดจรัสนี้ มีเงาแห่งความตายกำลังคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ โศกนาฏกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า ได้พรากชีวิตผู้คนในคฤหาสน์แห่งนี้ไปทีละคน ราวกับถูกสาปแช่ง มอนเตคริสโตได้กลายเป็นเวทีของโศกนาฏกรรมครั้งแล้วครั้งเล่า เสียงกรีดร้องจากระเบียง สาวใช้ผู้เคราะห์ร้ายคนหนึ่ง ซึ่งร่ำลือกันว่า ตั้งครรภ์กับนายครอรี่ ได้พลัดตกลงมาจากระเบียงชั้นสองเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ว่ากันว่า เธอไม่ได้พลัดตกลงไปเอง แต่ถูกผลัก ทุกวันนี้ยังมีผู้คนได้ยินเสียงกรีดร้อง และเห็นร่างของหญิงสาวตกลงมากระแทกพื้น ก่อนจะเลือนหายไปต่อหน้าต่อตา และที่น่าขนหัวลุกยิ่งกว่าคือ รอยคราบเลือดของเธอบนขั้นบันไดที่ขัดล้างอย่างไรก็ไม่ออก วิญญาณทารกบนบันได โศกนาฏกรรมยังไม่สิ้นสุด เมื่อทารกน้อยของตระกูลคอรีต้องจบชีวิตลงอย่างน่าเศร้า พี่เลี้ยงอ้างว่า เด็กลื่นหลุดมือตกลงมาจากบันได แต่หลายคนเชื่อว่ามีพลังลึกลับบางอย่างผลักเธอ ปัจจุบันผู้มาเยือนหลายราย โดยเฉพาะเด็กๆ มักจะรู้สึกอึดอัด ไม่สบายตัว และหวาดกลัวอย่างรุนแรงเมื่อเดินผ่านบันไดแห่งนี้ บางคนรู้สึกเหมือนมีมือเล็กๆมาสัมผัส หรือถูกผลักจากด้านหลังเบาๆ เสียงโซ่จากกระท่อมท้ายสวน หนึ่งในเรื่องราวที่น่าสลดที่สุดคือ เรื่องของแฮโรลด์เด็กชายพิการทางสมองที่ถูกนำมาเลี้ยงดูในบ้านหลังนี้ หลังจากที่แม่ของเขาซึ่งเป็นคนรับใช้เสียชีวิตลง เขาก็ถูกล่ามโซ่ไว้ในกระท่อมหลังบ้านนานกว่า 40 ปี เพื่อป้องกันไม่ให้เขาทำร้ายใครหรือหนีไปไหน ว่ากันว่า เสียงครวญครางและเสียงโซ่ที่ลากไปกับพื้นยังคงได้ยินอยู่เสมอ เปลวเพลิงมรณะ เด็กรับใช้ในโรงม้าคนหนึ่ง ตัดสินใจนอนพักเพราะไม่สบาย แต่นายจ้างกลับคิดว่าเขาแกล้งทำ จึงจุดไฟเผาที่นอนฟางเพื่อสั่งสอน แต่ไฟกลับลุกลามอย่างรวดเร็ว เด็กหนุ่มผู้โชคร้ายถูกไฟคลอกเสียชีวิตอย่างน่าสยดสยอง ว่ากันว่า วิญญาณของเขายังคงวนเวียนอยู่ณที่นั้น พร้อมกับเสียงร้องด้วยความเจ็บปวด หลังจากการเสียชีวิตของคริสโตเฟอร์ วิลเลียม คลอรีในปีคริสตศักราช 1910 อลิซาเบธ คลอรีผู้เป็นภรรยา ก็จมดิ่งในความเศร้าโศก เธอขังตัวเองอยู่แต่ในคฤหาสน์แทบไม่ย่างกรายออกไปไหนตลอด 23 ปี จนเธอเสียชีวิต โดยใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่ในห้องเล็กๆ ที่ดัดแปลงเป็นโบสถ์ส่วนตัว ว่ากันว่า วิญญาณของเธอยังคงอยู่ในห้องนั้น และจะปรากฏตัวในลักษณะของเงาดำทะมึน หรือสัมผัสผู้มาเยือนด้วยไอเย็นเยือกโดยเฉพาะกับคนที่ไม่ให้ความเคารพต่อสถานที่แห่งนั้น ตระกูลคอรีสิ้นสุดลงที่คฤหาสน์แห่งนี้ในปีคริสตศักราช 1948 จนกระทั่งการมาถึงของครอบครัวไรอัน และบทพิสูจน์ความเฮี้ยน ในปีคริสตศักราช 1963 เร และโอริฟไรอัน ได้ซื้อคฤหาสน์มอนเตคริสโต ในสภาพที่ทรุดโทรมและตัดสินใจบูรณะให้กลับมางดงามดังเดิม แต่พวกเขาไม่รู้เลยว่ากำลังจะปลุกตำนานสยองขวัญให้ตื่นขึ้นมาอีกครั้ง คืนแรกที่ครอบครัวไรอันมาถึง พวกเขาก็ต้องพบกับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ เมื่อไฟในบ้านที่ยังไม่ได้ต่อไฟฟ้า กลับสว่างวาบขึ้นมาทั้งหลัง นี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของประสบการณ์ขนหัวลุก ที่พวกเขาต้องเผชิญ ทั้งเสียงฝีเท้าที่เดินไปมาบนระเบียงชั้นสองในยามวิกาล เสียงเรียกชื่อที่หาที่มาไม่ได้ และการปรากฏตัวของร่างเงาต่างๆ ทั่วทั้งบ้าน แต่แทนที่จะหวาดกลัวและหนีไป ครอบครัวไรอันกลับเลือกที่จะอยู่ และเปิดคฤหาสน์แห่งนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ และสถานที่จัดทัวร์ล่าท้าผี เพื่อให้ผู้คนได้มาสัมผัสกับประวัติศาสตร์และความลี้ลับด้วยตนเอง ทุกวันนี้คฤหาสน์มอนเตคริสโตได้กลายเป็นจุดหมายปลายทางของนักล่าท้าผี และผู้ที่สนใจเรื่องลี้ลับจากทั่วโลก ทีมงานจากรายการโทรทัศน์แนวพารานอร์มอลชื่อดังมากมาย ได้เดินทางมาพิสูจน์ความจริง และต่างก็ได้หลักฐานที่น่าทึ่งกลับไป ไม่ว่าจะเป็นภาพถ่ายติดวิญญาณ เสียงประหลาดที่บันทึกได้จากเครื่อง EVP และลูกไฟลึกลับ หรือ ORBs ที่ลอยอยู่ทั่วบริเวณ ผู้มาเยือนหลายคนเล่าประสบการณ์ตรงที่คล้ายๆกัน ตั้งแต่ความรู้สึกเย็นยะเยือกอย่างฉับพลัน ความรู้สึกเหมือนถูกจ้องมอง ได้ยินเสียงกระซิบ หรือแม้กระทั่งเห็นร่างของนายหญิงคอรีในชุดสีเทาเดินตรวจตราไปมาในบ้านของเธอ คฤหาสน์มอนเตคริสโตไม่ได้เป็นเพียงบ้านเก่าแก่ที่สวยงาม แต่เป็นอนุสรณ์สถานที่เต็มไปด้วยเรื่องราวโศกนาฏกรรม และความทุกข์ทรมานที่ยังคงอัดแน่น รอคอยให้ใครสักคนมาสัมผัสกับมัน หากคุณเป็นคนหนึ่งที่จิตแข็งพอ และกล้าที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่มองไม่เห็น บางทีวิญญาณดวงใดดวงหนึ่งในคฤหาสน์หลังนี้ อาจจะกำลังรอต้อนรับคุณอยู่ก็ได้